สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมานำเสนอสินค้านะครับ เครื่องปล่อยเจลอัตโนมัตินะครับ แบบเสาตั้ง นะครับ มี สอง รุ่นด้วยกันนะครับ รุ่น H สาม นะครับตัวนี้และ H สี่ ตัวนี้นะครับ ตัว H สาม นะครับ เอ่อต้องอธิบายก่อนว่าตัวเครื่องปล่อยเจลเป็นโมเดลเดิมนะครับ เจ็ดร้อยมิลลิลิตรนะครับ ขนาดบรรจุ เจ็ดร้อยมิลลิลิตรนะครับ เซ็นเซอร์อัตโนมัตินะครับ เปิดสวิตช์ใช้งานได้เลย เป็นการปล่อยเซ็นเซอร์อัตโนมัติ ปึ๊บครับ เหมือนกันเหมือนกับทุกๆรุ่นที่เราจำหน่ายนะครับ แล้วก็ซ็อกเก็ตถ่านอยู่ด้านล่างนะครับ ด้านนี้เลยเปิด กิฟล็อก ผมเอาตัวนี้ให้ดูดีกว่า ตัวนี้นะครับ โอเคซ็อกเก็ตเดียวกันเลยนะครับ ใช้ถ่านขนาด สอง เอ สี่ก้อนนะครับ ใส่ปุ๊บ ใส่เข้าในถ่านแล้วก็ดันเก็บเข้าไป นะครับ แล้วก็มีถ้าเกิดจะน็อตยึดน็อตสกรูก็ยึดได้เลยเพราะมีรูสำหรับปล่อย สกรูปล่อย นะครับ ความสูงโดยรวมนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับ สามารถยืดหดได้นะครับ แบ่งเป็นสองท่อนท่อนบนและท่อนล่างนะครับ ทุกท่อนสามารถถอดได้เหมือนกัน ถอดได้แยกออกจากกันหมดเลย ครับ หมุนตัวด้านหลังนะครับ จะมีตัว หมุนมือจับหัวพลาสติกนะครับ สองจุดด้านล่างและด้านบน สามารถหมุนและปรับได้นะครับ ขึ้นลงได้นะครับ ขึ้นลงขึ้นลงนะครับ อยากได้ระดับ ระดับที่เหมาะกับการใช้งานแล้วก็ล็อกไว้หมุนล็อก ด้านล่างก็เหมือนกันครับ สามารถถอดแล้ว ถอดได้เลย ปึ๊บนะครับ ถอดออกมาแล้วก็มีเดือยอยู่ สามารถถอดเก็บได้นะครับ ใส่เข้าไปปึ๊บนะครับ โอเคนะครับ ส่วนป้ายด้านบนถอดได้นะครับ รวมถึงนะครับ ตอนสั่งซื้อสามารถ อัปเกรดป้ายนะครับ เป็นแบบภาษา สามภาษานะครับ จีน ไทย อังกฤษได้ สามารถเลือกได้ เลือกป้ายได้เลยว่าจะเอาแบบไหนนะครับ ระหว่างไทยล้วนกับสามภาษานะครับ ตอนสั่งซื้อสามารถระบุได้เลย นะครับ ส่วนตัวถาดรองนะครับ จะเป็นทำมาจากตัวนี้จะเป็นเหล็กครับ แล้วก็เชื่อมติดกับตัวคอเสาเลย นะครับ ต่างสองรุ่นนี้ต่างกันที่ถาดรองครับ ถาดรองตัวนี้จะเป็นตัวสแตนเลสนะครับ สามศูนย์สี่ นะครับ พับสแตนเลสอย่างดีนะครับ แล้วก็รองมาเป็นแท่นตัวรองแล้วก็ใส่ฟองน้ำได้ นะครับ เพื่อกันเวลาแบบ เราต้องการ เปิดเครื่องนะครับ แต่ว่าเจลมันปล่อยแล้วมัน ตกลงพื้นนะครับ แล้วก็ตกลงตัวฟองน้ำแทนนะครับ เพื่อกันการหยดลงพื้นแล้วก็พื้นเอ่อ กระเบื้องนะครับ เวลาโดนเจลแล้วมันจะลื่นนะครับ แล้วก็ออกแบบดีไซน์มาให้มัน สามารถวางพลาสติกเออวางตัวฟองน้ำเพื่อที่จะกันมันหยดลงพื้นได้นะครับ เหมือนกันตัว H สี่ นะครับ โมเดลนี้จะเอ่อมากับมาพร้อมเครื่องตัว ขนาด เจ็ดร้อย มิลลิลิตรนะครับทำงานแบบ auto sensor นะครับ ถึงแม้อยู่ค้างไว้ก็ไม่ลงเพิ่ม นะครับ ตักในรอบตัวเองนะครับ หยอดใหม่ปึ๊บอ่าเห็นไหมฮะ ก็ไม่หยดลงเพิ่ม แล้วก็ตัวนี้ก็สามารถปรับได้เหมือนกันครับ ปรับได้เหมือนตัว กับ H สาม เลยนะครับ ถอดได้ปรับได้ตัวล่างเดียวกันต่างกันแค่ข้างบนแค่นั้นเอง นะครับ ตัวสแตนเลส ตัวฐานรองครับ วันนี้ก็จะดูพรีเมียมขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ เป็นสแตนเลสแล้วก็ พับสแตนเลสพับมานะครับ โอเค นะครับ สำหรับ สองรุ่นนี้นะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายของเราทั่วประเทศได้เลยนะครับ แล้วก็ request ได้เลยว่าจะเอาป้ายแบบนี้นะครับ หรือจะเป็นป้ายแบบนี้ ภาษาเดียวหรือ สาม ภาษา นะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้เหมือนเดิม เป็นลิงก์ติดต่อระหว่างตัวแทน จำหน่ายของเราทั่วประเทศนะครับ สะดวกที่ไหนซื้อที่นั่น ขอบคุณครับ